อ่านเพิ่มเติมความหมาย ในเรื่องนี้เราจะมาทำความรู้จักคำศัพท์กันนะครับ มาดูคำศัพท์แรกกันนะครับ ดีซ่าน หมายถึง ชื่อโรคซึ่งเกิดกับผู้ป่วยที่มีสารสีชนิดหนึ่งในน้ำดี ซึ่งเรียกว่าบิลิรูบิน ไปปรากฏในเลือดสูงกว่าระดับปกติในคนธรรมดา ทำให้ผู้ป่วยมีอาการตัวเหลือง คำต่อไปนะครับ บรรเลง หมายถึง ทำเพลงด้วยเครื่องดุริยางค์ให้เป็นที่เจริญใจ คำต่อไปนะครับ ผะอืดผะอม หมายถึง อาการที่รู้สึกคลื่นไส้ ต่อไปนะครับ พิสูจน์ หมายถึง มุ่ง ชี้แจงให้รู้เหตุผล ต่อไปนะครับ โรแมนติก หมายถึง เกี่ยวกับเรื่องรักใคร่ แสดงความรัก คำต่อไปนะครับ วัคซีน หมายถึง ผลผลิตที่ประกอบด้วยเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรีย ที่ถูกฆ่า หรือทำให้มีฤทธิ์อ่อนแรงจนไม่เป็นอันตรายสำหรับฉีดเข้าสู่ร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันโรค ซึ่งเกิดจากเชื้อนั้นๆ คำต่อไปนะครับ สาธารณสุข หมายถึง ชื่อกระทรวงที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการแพทย์ การสาธารณสุข การควบคุมอาหารและยา รวมทั้งสิ่งที่อาจเป็นพิษ หรือเป็นภัยแก่สุขภาพ คำต่อไปนะครับ สุขภาพจิต หมายถึง ภาวะที่เกิดจากจิตใจ ไปดูหน้าต่อไปนะครับ